โอเคครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะ วันนี้ก็จะมา บอกวิธีการ แฮ็กระบบของแว่น ดี เจ ไอ กับ กล้อง เพราะว่าผมว่า เจ็ดร้อย มิลลิวัตต์ที่มันให้มายังไม่สุดอ่ะ ผมอยากบินไกลอ่ะ มันต้องสุดกว่านี้ เออ วันนี้ก็จะมาสอนวิธีการแฮ็ก ระบบของแว่นนะครับ ก็อย่างแรก เราต้องควรมี เอส ดี card ก่อน นี่ผมใส่ไว้แล้ว มี เอส ดี card นี่ เอส ดี card แล้วก็ อย่างที่สองก็จะต้องมี นี่ฮะ สาย สายที่มันแถมมากับแว่นนั่นแหละ เพราะว่าเราจะต้องทำการแฮ็ก ระบบของมัน เราต้องมีสองอย่างอันนี้ ที่ต้องเตรียมนะครับ โอเค ถ้าอย่างนั้นเราก็จะไปทำกันเลย หลังจากที่เราถอดการ์ดออกมาจากแว่นแล้วนะครับ เราก็มา ต่อที่คอม แล้วเราก็จะมาเทคไฟล์ ก็จะมาเทคไฟล์กันนะครับ ก็ ต้องพิมพ์ว่า p w r underscore สองครับ แล้วก็กด save save คำว่า n a c o underscore p w r เนี่ย ตอนนี้เราจะเปิด โหมด หนึ่งพันสองร้อย มิลลิวัตต์นะครับ เราจะแฮ็กมัน เราเราก็ต้องเทคไฟล์ไป โอเค ตอนนี้ไฟล์เราก็ได้มาแล้ว จากนั้นเราก็ลากไฟล์ลง เอส ดี card ไปเลย ฟึบ นี่ มาแล้วครับ
โอเค หลังจากนั้นก็จะมาดูกันนะ มันเป็น พันสองร้อย มิลลิวัตต์หรือเปล่า ของเดิมมัน เจ็ดร้อย ผมไม่แน่ใจว่าเพื่อนๆเห็นหรือเปล่า ผมก็จะเอากล้องนี่แหละ เล็งเข้าไปในรูตามันเนี่ย โอเค มาที่ setting แล้วก็ มา มาตรงนี้ นี่ฮะ เป็น หนึ่งพันสองร้อย มิลลิวัตต์ มันก็จะมีปรับ ยี่สิบห้า สองร้อย ห้าร้อย เจ็ดร้อย หนึ่งพัน แล้วก็ หนึ่งพันสองร้อย มิลลิวัตต์ ของเดิมอ่ะมันมาแค่ เจ็ดร้อย ที่เรา Hack ไปอ่ะ มันจะได้ หนึ่งพัน มิลลิวัตต์ กับ หนึ่งพันสองร้อย มิลลิวัตต์ นะครับ โอเค ต่อจากนั้นเดี๋ยวก็จะไป Hack โมดูลกล้องกัน โอเคครับ ต่อมาเราก็จะมาเทคไฟล์ ลงโมดูลกล้องกัน อย่างแรกก็ต้องเสียบแบตเตอรี่เข้าไปก่อน แล้วก็ เสียบ ยู เอส บี จากนั้น เราก็ต้องมาเทคข้อความอย่างเดิมเมื่อกี้ครับ เราจะเทคเป็นเลขหนึ่ง ใส่เลขหนึ่งไป แล้วก็ กดเซฟ แล้วเราก็จะเซฟไฟล์ว่า N A C O แล้วก็กดเซฟครับ โอเค แล้วก็หลังจากนั้นเราจะได้ไฟล์ขึ้นมาแล้ว เราก็มาลากลง นี่มันจะมีไฟล์โฟลเดอร์ของกล้องอยู่ เราก็ลากลง นี่ครับ ได้แล้ว หลังจากนั้นเราก็ ถอดแบตเตอรี่ออก ถอดสาย ยู เอส บี ออก แล้วก็ต้องเสียบแบตเตอรี่เข้าไปใหม่เพื่อให้โมดูลกล้องมันบูตไฟล์ของเราที่เราลงไปเมื่อกี้ก่อนนะครับ นี่เราก็เสียบเข้าไป เนี่ยมันจะมีไฟแดงโชว์ขึ้นอยู่ตรงเนี้ย อยู่ที่โมดูลกล้องอะ รอให้มันเป็นสีเขียว พอมันเป็นสีเขียวเราก็ถอดแบตเตอรี่ออก นี่ตอนนี้มันโชว์ขึ้นสีเขียวแล้ว เราก็ ถอดแบตเตอรี่ออก โอเค เราก็ เสียบแบตเตอรี่เข้าไปใหม่ เพราะว่าเราจะต้องเข้าไปลบไฟล์ ที่เราเทคลงโมดูลเมื่อกี้ เพื่อให้มันทำงาน โอเค แล้วเราก็เสียบ ยู เอส บี เข้าไป ตอนนี้ก็มาที่โฟลเดอร์ ของโมดูลนะครับ นี่ จากนั้น เราก็ต้องลบมัน ออก
โอเคก็เสร็จแล้ว แล้วเราก็ต้องถอดแบตเตอรี่ออก แล้วก็ถอด ยู เอส บี ออก นี่ครับ เรียบร้อยละ ตอนนี้โมดูลกล้องมันทำงานแล้วที่ หนึ่งพันสองร้อย มิลลิวัตต์ ถ้าเราเลือกที่ตัวแว่นเป็น หนึ่งพันสองร้อย มิลลิวัตต์ โมดูลมันก็จะมันจะทำงานพร้อมกันกับแว่นนะครับ ตอนนี้เราก็ hack สัญญาณ หนึ่งพันสองร้อย มิลลิวัตต์ เสร็จแล้วนะครับ ทั้งแว่นแล้วก็โมดูลกล้อง ตอนนี้เพื่อนๆก็สามารถเลือกใช้ได้เลยว่าจะใช้ เจ็ดร้อย หนึ่งพัน หรือ หนึ่งพันสองร้อย เลือกที่แว่นเลยนะครับ เพราะว่าโมดูลน่ะ มันก็จะปรับ auto ตามแว่นที่เราเลือกเอง คราวนี้บิน พันสองร้อย ไกลถึงนอกอวกาศเลย <laughs> ไม่ใช่ผมพูดเล่น ก็แล้วแต่เพื่อนๆนะครับ สะดวกจะใช้แบบไหน อันนี้ทำไว้ได้ แล้วแต่เราจะเลือกบิน เผื่อไว้นะครับ เผื่อเราอยากบินไกลๆ หรือว่าบินที่ต้นไม้เยอะ หรือว่าบินตามตึกอย่างเงี้ย ภาพมันขาดหายหรือว่าอะไรเนี่ย เราปรับเป็นพันสองเลย ก็ถือว่าทำไว้ดีกว่า แฮกระบบมันไว้ดีกว่า โอเค คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับ ก็คลิปหน้าก็จะมีอะไรก็คอยติดตามกันนะครับ ฝากกด Subscribe ด้วยนะครับ WR.Chanoi นะครับ โอเคครับ วันนี้ก็ขอลาก่อน ไปแล้วนะครับ เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ